สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาคุยในเรื่องของเครื่องทดสอบแรงดึงนะครับผม หรือที่เรียกว่า tensile strength นะครับผม พอดีมีลูกค้านะครับมาให้ผมออกแบบเครื่องตัว tensile เนี่ย ก็นานแล้วแหละออกแบบไปได้หลายเครื่องละ ก็เลยวันนี้ก็เลยหยิบยกเอาประเด็นนี้มาคุยกันนะครับ ในเรื่องของ tensile นะครับ เครื่องออกแบบแรงดึงเนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งนะครับ ถ้าแบ่งตามประเภทของแรงดึงเนี่ย ก็จะแบ่งได้หลายแบบนะครับอ่าถ้าถ้าจะแบ่งตามประเภทของชุดต้นกำลังในการดึงเนี่ย ก็จะแบ่งได้หลายแบบนะครับ มีทั้งแบบที่ใช้ไฮดรอลิกนะครับ บอลสกรูหรือกระทั่ง pneumatic นะครับผม ก็จะแบ่งหลักๆออกเป็น สาม แบบนี้นะครับผม แต่ในวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็จะเป็นในเรื่องของตัวไฮดรอลิกนะครับผม ตัวไฮดรอลิกเนี่ยก็จะมีการออกแบบนะครับผมที่ง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อนก็คือจะใช้เป็นปั๊มตัวหนึ่งแล้วก็วาล์วตัวหนึ่งนะครับ relief อีกตัวหนึ่งแล้วก็กระบอกตัวหนึ่งหรืออาจจะสองตัวก็แล้วแต่แรงดึงนั้นๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยก็จะตัวเดียวนะครับผมก็จะออกแบบได้ตั้งแต่ สิบ ตันเป็นต้นไปนะครับ จริงๆ ห้า ตันก็ทำได้นะครับ ห้า ตันเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงร้อยตันพันตันก็แล้วแต่นะครับผมในการทดสอบนั้นๆนะครับ ตามมาตรฐานที่เราต้องการ ทีนี้เรามาคุยกันตัวทดสอบแรงดึงเนี่ยมันต้องควบคุมอะไรได้บ้างนะครับผม การควบคุมของการทดสอบเนี่ยก็ต้องควบคุมความเร็วในการดึงถูกไหมครับ แรงในการดึง เพราะฉะนั้นสองอย่างเนี่ยต้องควบคุมได้นะครับ ว่าจะใช้แรงเท่าไหร่นะครับ ในการดึงใช้ความเร็วเท่าไหร่ในการดึงสองอย่างเนี่ยที่ต้องใส่เข้าไปนะครับ ก็จะต้องใช้เป็นตัวป๊อปวาล์วเพราะฉะนั้นการออกแบบเครื่องทดสอบพวกเนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ เพราะวาล์วที่ใช้ป๊อปเนี่ยก็จะแพงกว่านะครับ แล้วก็จะมี feedback กลับมาพวก pressure switch นะครับ หรือว่าพวกเอ่อ encoder เพื่อจับความเร็วนะครับ feedback กลับมาให้ตัวป๊อปเนี่ยรู้ว่าเออมันถึงแล้ว ได้ความเร็วที่เราต้องการแล้วนะครับผมหลักการคร่าวๆนะครับของการออกแบบเนี่ยก็จะมีเท่านี้เลย เดี๋ยวส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเท่านี้นะครับ ใช้ป๊อปในการคุมนะครับ ส่วนในเรื่องของการคำนวณนะครับ แรงนะครับ ก็จะต้องใช้สูตรที่เราเคยหาหากันมานะครับ ก็คือ F เท่ากับ <coughs> สูตรที่เราหาหากันมานะครับ ก็คือแรงนะครับ เท่ากับ pressure นะครับ คูณด้วยพื้นที่หน้าตัดนะครับ หรือ หรือนะครับก็จะใช้ตัวความดันเนี่ยเท่ากับ F ส่วน A นะครับผม ก็ไปลองกลับสมการกันดู เดี๋ยวผมขึ้นสูตรไว้ให้นะครับ ตัว F เนี่ยก็แทนด้วยแรง ตัว P แทนด้วยความดันนะครับ หน่วยเป็นบาร์ ส่วนตัว A เนี่ยก็จะแทนด้วยพื้นที่หน้าตัดของตัวกระบอกนะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ หรือตารางเซนนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักการทำงานนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปหาข้อมูลนะครับในอินเทอร์เน็ตมานะครับ ว่าทางเมืองนอกเนี่ยมีการออกแบบดีไซน์ยังไง
ตัวนี้ก็จะเป็น hydraulic grip นะครับ ปากกาจับชิ้นงานแบบไฮดรอลิกนะครับ โดยใช้ระบบไฮดรอลิกเนี่ยเป็นตัวดัน mechanic นะครับ ระบบไฮดรอลิกจะอยู่ด้านล่างนะครับ ดันปากกาขึ้นมาหนีบนะครับผม ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในเครื่องจักรนะครับของตัวเครื่อง tensile นะครับที่เราดูกันนะครับ แล้วผมเอาวิดีโอตัวนี้มาจาก YouTube นะครับผม เป็นของยี่ห้อ Universal นะครับผม Universal นะครับ อพอหนีบเสร็จแล้วก็ ออกแรงดึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นการดึงแผ่นเหล็กนะครับ ก็เครื่องนี้ก็จะดึงได้ทั้งอลูมิเนียมนะครับ แผ่นเหล็ก ลวดสลิงนะครับ เป็นการขยับแท่นโดยการใช้ตัวบอลสกรูนะครับ แล้วก็ แรงดึงเนี่ยใช้เป็นตัวกระบอกไฮดรอลิกนะครับ เป็นตัวดึง ซึ่งถ้าใครมีการออกแบบในระบบพวกนี้นะครับ ก็ บอกกันมาได้เลย อันนี้ดึงเหล็กข้อเหล็กเส้นนะครับ ก็จะดึงได้หลายอย่างนะครับ อะไรที่ใช้แรงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ เหมาะสมกับการดึง แบบไฮดรอลิกนะครับ สังเกตรูปเมื่อกี้เห็นไหมครับ ก็จะมี feedback เป็นตัว linear นะครับผม ในส่วนของตัว tensile ก็จะมีประมาณนี้ เราก็สามารถนะครับเอาเครื่องที่แรงดึงเนี่ยมาทดสอบแรงกดก็ได้นะครับผม เป็นกด nut นะครับเนี่ยอย่างในรูปนี้กด nut ให้ขาดนะครับ เมื่อกี้กดอิฐบล็อกนะครับผม นะนัดนัดก็จะขาด อันนี้ก็จะเป็น T-point นะครับ การกดแบบ สาม จุดนะครับ กดหน้าไม้ไม้หน้าสามนะครับ ให้หัก ต่อไปก็เป็นงานกดอยู่เหมือนกันนะครับ อันที่พวกเนี้ยนะครับ อยู่ที่การออกแบบจิกนะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยมันได้ทั้งกดทั้งดึงอยู่แล้ว ตัวระบบไฮดรอลิกเนี่ย งั้นก็กดเหล็กเส้นนะครับ ผมทดสอบ การ งอนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น drawing นะครับ ส่วนประกอบของเครื่อง tensile นะครับผม ก็ลองศึกษาดูนะครับผม ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ประกอบหลักๆนะครับของระบบไฮดรอลิกเนี่ยก็จะมีแค่ตัว cylinder นะครับ ชุด power unit เนี่ยอยู่ด้านนอกไม่ได้เอามาใส่นะครับ อันนี้เป็นโครงสร้างของเครื่อง tensile เฉยๆ หัวใจสำคัญของมันก็คือตัว load cell กับแท่นเลื่อนนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับผม ลองดูครับ ไม่ยาก
ส่วนในเรื่องของการออกแบบไฮดรอลิกเนี่ยก็ปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครจะสร้างเครื่องเนี่ย ก็แนะนำว่าให้หา โอ อี เอ็ม นะครับที่สร้างเครื่องที่มีมาตรฐาน astm นะครับ ก็จะได้เครื่องที่มีมาตรฐานรองรับเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้ เอาไปรับรองออกใบ cert อะไรได้จริงนะครับผม หรือจะสร้างเครื่องไว้ทดสอบเองนะครับในโรงงานนะครับ เพื่อ ผ่านรู้ว่า Product เราเนี่ยผ่านค่าชิ้นงานนั้นๆไหมก็ลองโทรมาปรึกษาดูได้ ส่วน โอ อี เอ็ม ที่สร้างเครื่องพวกนี้นะครับ ก็ลองโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับ ผมก็มีทำเครื่องให้กับส่งกับทาง โอ อี เอ็ม ที่ทำเครื่องทดสอบพวกนี้อยู่นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครสงสัยติดปัญหาอะไรนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้เลย ในคลิปเนี่ยก็จะเป็นการลงคร่าวๆนะครับ เพื่อให้รู้หลักการทำงานนะครับ แล้วก็ guideline เฉยๆว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะครับผม โอเค ครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ